นี่คือเรื่องราวสุดหลอนค่ะที่มาพร้อมกับปริศนามากมายเลยค่ะในเรือนทาสเรื่องราวของบุษบงค่ะหรือว่าบัว เธอเป็นบ่าวในเรือนของพญาธรรมานุรักษ์เธออยู่ในอุปการะของคุณหญิงแขนะคะ ซึ่งก็คือคุณแม่ของพญาธรรมานุรักษ์นั่นเอง แต่ว่าคุณสร้อยที่เป็นเมียของพญาธรรมานุรักษ์อยู่ดีๆ ก็คือไม่ชอบเธอแบบไม่ชอบตั้งแต่เกิดไปเลย อารมณ์แบบว่าเกลียดบัวแบบว่าเข้าไส้แล้วก็หาเรื่องกลั่นแกล้งบัวตลอดเวลา จนความเกลียดอะทุกคนมันทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณสร้อยก็สั่งบัวค่ะ คือจะเกลียดอะไรเบอร์นั้นนะคะ คุณสร้อยคืองงมาก แต่แต้มบุญของบัวยังเหลืออยู่ค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ตุยนะคะ แถมยังไปปลดปล่อยวิญญาณค่ะที่อยู่ในเรือนทาสนั้น บัวได้เจอกับเกื้อกูลค่ะ ซึ่งเกื้อกูลเนี่ยก็มาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับเรือนทาสนะคะ ซึ่งเหตุผลที่เกื้อกูลเนี่ยมาเช่าบ้านก็เพราะว่าเขาเนี่ยหนีจากการถูกคุมถุงชนกับแสงจันทร์ค่ะ แล้วแสงจันทร์คือใคร แสงจันทร์ก็คือลูกสาวของคุณสร้อยนั่นเอง พอบัวกับคุณเกื้อกูลนะคะ ได้เจอกันก็ปิ๊งปังกันค่ะทุกคน อารมณ์ว่าความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานอะไรแบบนั้น โดยที่บัวไม่รู้เลยว่าคุณเกื้อกูลเนี่ยเป็นคู่หมั้นของแสงจันทร์ เรื่องราวความรักแล้วก็ปริศนานะคะ การตุยของแม่มะลิค่ะวิญญาณที่ถูกสะกดไว้ในเรือนทาสเรื่องราวมันถูกผูกปมเยอะไปหมดเลยค่ะทุกคนในละครเรื่องนี้นะคะ ละครเรื่องเรือนทาสค่ะ เรื่องนี้บอกเลยว่าพอเห็นรายชื่อนักแสดงแต่ละคนนะคะ ทุกคนคือนับวันรอวัน on air เลยค่ะ แต่บอกเลยว่ารออีกอึดใจเดียวค่ะทุกคนเพราะว่าวันที่ 24 มกราคมนี้นะคะ ละครจะ on air แล้วค่ะทุกคนทางช่อง 3 กด 33 ใครชอบดูละครนะคะ แนวพีเรียดแล้วก็มีปริศนา แถมยังมีความหลอนต่างๆ มากมาย วันที่ 14 อย่าลืมเปิดช่อง 3 นะคะ ทุกคนกับละครเรื่องเรือนทาสใครชอบอัปเดตเกี่ยวกับสื่อบันเทิงกดติดตามช่องฟิล์มแชร์ไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าฟิล์มยังมีเรื่องราวอีกเพียบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ